วันนี้ผมจะมาแจกพิกัด 7 จุดเช็คอินถ่ายรูปรอบพระบรมมหาราชวัง จะมีจุดไหนน่าสนใจบ้างตามไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม จุดแรกเลยผมพามาที่ท่าเรือท่าเตียนนะครับ แสงตอนเย็นตกกระทบโคตรจะสวยเลยครับ เพราะว่าวิวข้างหลังเราจะเห็นกับวัดอรุณ แนะนำให้ทุกคนมาตอนช่วง 5 โมงเย็นนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าบรรยากาศดีมาก เดินออกมาจากท่าเรือเราจะพบกับป้อมปราการภูผาสุทัศน์ จากนั้นก็เดินข้ามฝั่งมาที่ทางเดินเท้าวัดโพ แล้วหันหลังถ่ายให้ติดกับตัวป้อมปราการ ภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับผม จุดต่อมาจุดที่ 3 นะครับ เดินเลียบทางเดินเท้าวัดโพตรงมานะครับ เราจะพบกับรถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ ถ่ายจากมุมตรงข้ามนะครับ เราจะเห็นกับพระปรางในวัดโพสวยๆแบบนี้เลยครับ จุดที่ 4 เดินถัดมาจะเป็นป้อมมณีปราการนะครับ โดยจะให้นางแบบยืนหันหลังถ่ายให้ติดป้ายถนนท้ายวังด้วย ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เดินเลี้ยวซ้ายรอบวังมาเราจะพบกับอาคารใหญ่สีชมพูนะครับ หรือพระราชวังสราญรมย์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังนะครับ ภาพจากมุมนี้ก็จะได้มูดอยู่ประมาณต่างประเทศเลยครับผม จุดถ่ายรูปต่อมาที่ใกล้กันมากก็คือกระทรวงกลาโหมนะครับ ซึ่งยืนหันหลังถ่ายนะครับ ถ่ายจากฝั่งทางเดินเท้าพระบรมมหาราชวังนะครับ รูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ และจุดสุดท้ายจุดที่ 7 นะครับที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับ บริเวณป้อมเผด็จดัสกร ที่ถ่ายจากฝั่งตรงข้าม เราจะพบกับพระอัสดางมหาเจดีย์ทับซ้อนกัน 8 องค์ ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ใครที่กำลังมองหา location สวยๆ ถ่ายรูปในกรุงเทพ ผมขอแนะนำบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ